รสชาติปลาร้าของเรานี่จะเข้มข้นมาก ทานที่กรุงเทพจะรู้สึกว่าเหมือนทานที่เถียงนาบ้านนอกอย่างเงี้ย รสชาติอีสานอีสานปลาร้าเราจะทำเองทุกขั้นตอนทุกอย่างค่ะ จะเน้นความสะอาด ความนัวของน้ำปลาร้าที่มีสูตรเฉพาะของคุณยาย สั่งตามพี่ถ้าไม่ดีให้เบิ้ล สวัสดีค่ะ ชื่อมดนะคะ เป็นเจ้าของร้านมาดามนัวเว่อร์ค่ะ ด้วยความที่ว่าพี่ชายเขาเป็นคนภาคกลาง ส่วนเราเป็นคนอีสาน เราก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหารไทยอีสานด้วยกันนะคะ แต่ก่อนนี้เราทำงานที่ร้านอาหารนะคะ มีลูกน้อง คือเขาจะชอบเรียกพี่ชายว่ามาดามมาดามคือหยอกกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นชื่อร้านมาดามนัวเว่อร์ค่ะ จุดเด่นของร้านก็จะเป็นเมนูส้มตำอะค่ะ นัวแล้วก็ไม่คาว รสชาติปลาร้าของเรานี่จะเข้มข้นมาก ทานที่กรุงเทพจะรู้สึกว่าเหมือนทานที่เถียงนาบ้านนอกอย่างเงี้ย รสชาติอีสานอีสาน ปลาร้าเราจะทำเองทุกขั้นตอนทุกอย่างค่ะ จะเน้นความสะอาด ความนัวของน้ำปลาร้าที่มีสูตรเฉพาะของคุณยายมาตั้งแต่ดั้งเดิม ตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเกิดด้วยซ้ำสูตรปลาร้านี้คือนานมาก เมนูที่ขายดีส่วนมากจะเป็นเมนูส้มตำอะค่ะตำปลาร้าพวกที่มีส่วนประกอบของน้ำปลาร้าค่ะ เป็นตำกุ้งสดตำหอยแครงกุ้งสด น้ำปลาร้าเราจะนัวแล้วก็เข้มข้น เราจะใช้น้ำมะนาวสด แล้วก็คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ยำถั่วพูเป็นเมนูอาหารไทย แต่ว่าเราเป็นร้านอาหารอีสาน เราสามารถทำยำถั่วพูออกมาอร่อย แล้วก็สามารถทำให้มันเป็นรสชาติดั้งเดิมได้ ทุกคนที่มาทานก็จะสั่งเบิ้ลตลอดค่ะ ยำหมูยอไข่แดงค่ะ เป็นเมนูที่รสชาติจัดจ้านแซ่บค่ะ ก็คือเราจะใช้น้ำมะนาวสด แล้วก็ปลาร้าที่นัวเข้มข้นค่ะ ไข่แดงจะสดใหม่ หมูยอเราจะเป็นหมูยอดั้งเดิมจากอุบลราชธานีนะคะ อันนี้จะไม่มีส่วนผสมของแป้งเลย พวงนมทอดก็ส่วนมากจะหาทานได้ยาก ก็จะมีร้านเราที่ทำ ในแอป LINE MAN จะมีเมนูที่มากมายหลากหลายกว่าหน้าร้านค่ะ อย่างเช่นเมนูตามฤดูกาลต่างๆเนี่ยค่ะ เราจะจัดโปรโมชั่นในแต่ละเดือนเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ใครที่อยากทานเมนูส้มตำนะคะ ก็สามารถสั่งส้มตำผ่าน LINE MAN ได้ค่ะ โค้ดส่วนลดโปรโมชั่นเพียบค่ะ ร้านเราอยู่ถนนเสนานิคมหนึ่งค่ะ ทางลัดออกไปเกษตรนวมินทร์เปิดบริการ สิบโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ร้านดังขายดีสั่งกี่ทีก็ very very good ค่ะ